สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ วันนี้ก็อยากจะมารีวิวสินค้าที่ครูบุตรได้รับจาก do TERRA do TERRA คือเป็นบริษัทที่ครูบุตรเนี่ยทำธุรกิจด้วยนะคะเขาส่วนใหญ่เขาจะผลิตน้ำมันหอมระเหยนะคะซึ่งมาบำบัดนะไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการปวดหัว การนอนไม่หลับ แล้วเกี่ยวอะไรตั้งได้หลายอย่างแล้วค่อยมามาเล่าให้ฟังอีกทีหลังนะคะ บอกได้เลยว่า ครูบุตรจับตัวนี้มาครูบุตรก็มีความเขาเรียกนะมีความเชื่อมั่นมาก เพราะว่าบริษัท do TERRA เนี่ยเขาผลิตน้ำมันหอมระเหยเนี่ยนะ pure บริสุทธิ์ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาได้รับรองรับจากสถาบัน ซี พี พี จี ที่เขารองรับว่าอันนี้มันเป็น pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเชื่อมั่นเราก็สั่งตัวนี้มานะ แล้วก็สั่งเพิ่มมาตัวนี้จะเป็นตัว eye cream เนาะเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็เป็นซีรั่มแต่อาทิตย์ก่อนนะครูบุตรสั่งตัว cleanser มาตัวล้างหน้านะคะ และตัวตัวนี้เป็นนะคะตัว hydrate ที่ดูแลทั้งกลางวันกลางคืนนะเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะเล่าทีละหน่อยพอนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวนี้ค่ะ อันนี้คุณได้มาคุณก็สระผมเลยเนาะสระผมบอกได้เลยว่ามันไม่ค่อยมีฟองนะมันมีฟองน้อย แต่การมีฟองไม่ใช่เป็นตัวที่ทำให้เส้นผมสะอาดนะบอกได้เลยมันเป็นสารเติมเต็ม แล้วก็ใส่ขึ้นมาให้มันมีฟองแล้วเราสระผมจะสนุกสนานมากมีฟอง แต่จริงๆแล้วนะมันทำให้เสียทรัพยากรน้ำนะคะที่เราจะล้างผมนะคะบอกได้เลยอันนี้ไม่มีฟองมากแต่ว่าสะอาดแล้วก็จะมีหอมอ่อนๆนะคะพอเราล้างนี้เสร็จเราก็จะเอาตัวนี้ตัว Smoothie Coordination ตัวนี้นะคะก็ใส่แล้วก็นู่นๆๆแล้วก็ล้างนะล้างแป๊บเดียวเสร็จแล้วพอออกมาคุณก็ใช้ผ้าเช็ดตัวนะคะ เช็ดเช็ดให้มันแห้งนะคะแล้วก็ใช้มือสางๆนะคะแล้วก็บอกได้เลยพอมันแห้งแล้วเนี้ยสิ่งที่ประทับใจครั้งแรกคืออะไรคะผมผมเราเนี่ยนะพอเราสระของยี่ห้ออื่นเนี่ยพอเรา มาแล้วสางสางสางเนี่ยมันจะร่วงเป็นกระจุกเลยบอกได้เลย หัวมันจะล้านเอานะแต่เรายังอยากไว้ผมยาวเนาะพออันนี้พอเราได้ปุ๊บอันดับหนึ่งไม่ไม่ผมไม่ร่วงเราประทับใจมากๆแล้วนะบอกได้เลยนะคะ และเสร็จแล้วเนี่ยพอเราผมเนี่ย มันจะเขาเรียกนะมันจะเป็นธรรมชาติคือถ้าเกิดจะให้ผมสลวยแล้วต้องไดเนาะแต่ไดมันใช้ความร้อนเราไม่อยากให้ผมเราพังแต่มันก็แบบเนี่ยมันไม่ฟูมากไม่ฟ่องมากแล้วก็ไม่รีบธรรมดาเนี่ยพอบางคนเนี่ยผมมันดูน้อยแต่เนี่ยผมกำลังสวยนะคะมันไม่มันไม่ฟูเกินไปแล้วก็ไม่รีบมันเป็นธรรมชาติมากประทับใจมากๆนะแล้วก่อนครูบุตรก็ใช้ตัวนี้ตัวอะไรนะตัวลาเวนเดอร์เนาะตอนเรายังไม่มีตัวนี้ก็เอาช่วยเหยาะไม่ให้ผมร่วงมันก็ใช้ได้แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเราใช้ตัวนี้บอกเลยว่ามันประทับใจมากๆเนี่ยผมเราจะเป็นธรรมชาตินะคะเนี่ยมันจะมันไม่ฟูเกินไปแล้วก็ไม่แฟบเกินไปนะคะ ถ้าเราใช้ดีเราส่งต่อให้เพื่อนเพื่อนสนใจซื้อก็จะมีวอลุ่มแล้วก็จะมีการทำธุรกิจขึ้นได้คลิปนี้ถ้าใครเจอนะสนใจไม่ว่าจะตัวผลิตภัณฑ์หรือการทำธุรกิจนะโทรมาพูดคุยกับคุณเดี๋ยวจะวางเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็โทรมาทักทายพูดคุยกันนะคะบอกได้เลยว่า สุดยอดมากคุณได้เงินอีกหนึ่งกระเป๋านะเพิ่มจากเงินบำนาญนะคะสนใจทักมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ